ครับผม สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่จำนง กสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งการเฮ็ดเกษตรเงินล้าน ครับผม จากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของเฮานี่นะ พื้นที่สิบไร่แห่งนี้ ถ้าเฮาสิปลูกข้าวขายอย่างเดียว เฮาก็สิได้แค่ ห้าหมื่นหกหมื่น หักลบกบนี่ค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็สิเหลือใช้ปีละสองหมื่น แต่ว่ารายได้เท่านี้นะ เนื่องจากสังคม บ้านนอกชนบทของเฮานี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน มีปู่ พ่อแม่ลูกหลาน รายได้เท่านี้มันบ่เพียงพอ ในการสิ ดำรงชีวิต แต่ว่าผมเองนี่ได้ฮู้จักกับ คุณทองพูนครับ เพราะว่าได้ซื้อขาย ผักนำกันอยู่ตลาด และก็ได้ฮู้จักกันก็เลยมาขอถ่ายทำและก็สิ นำเรื่องเล่าว การเฮ็ดเกษตรเงินล้านของเรามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง ว่าเราเฮ็ดอีหยังแหน่ครับ ครับสำหรับ ไอ้บริเวณแห่งนี้ ของเรา ครับของคุณทองพูนนี่ก็ปลูกบักพริกเนาะนี่ครับผม ก็สิมีการเอาผ้ายางเฮานี่แหละ คลุมดินครับ ยกแปลงขึ้นมาคลุมดิน แล้วก็มีร่องน้ำ ปล่อยน้ำให้มันซุ่มตลอดครับบ่ให้แห้ง บักพริกอีหยังก็งามครับผมนี่ เบิ่งครับ ครับ สำหรับบริเวณนี้ คุณยายทองพูนก็ปลูก บักเขือเทศฮะเห็นยังครับผมนี่ ของเราก็มีผ้าคลุมดินคือกันเด้ คลุมดิน ผ้ายางเฮานี่แหละเฮ็ดเป็นร่องน้ำอย่างดีครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นข้าง ข้างบักเขือเทศ บ่ให้บักเขือเทศมันลงดิน ฮะอันนี้บักเขือเทศไว้ใส่ส้มตำเฮานี่ หมากมันฮะ มันสิเก็บง่ายครับ ผมลงมายังสูงท่วมหัวผมพุ่นแล้ว นี่พ่อแม่พี่น้อง เฮ็ด การเกษตรนี่ ของเฮาก็ต้องขยันเด้อ ถ้าบ่จั่งซั้นเฮาสิบ่เห็นเงินล้านคือเขาเด้ เฮาเฮ็ดแล้วบ่แม่นว่าเฮาสิไปพึ่งพ่อค้าคนกลางอย่างเดียว เฮาต้องรู้จักตลาด รู้จักเฮ็ดไปขาย ครับอยู่ตลาด ถ้ามีตลาดหม้องใดเฮาขนไปขายโลด มันย่อมมีผู้ไปซื้ออยู่แล้วล่ะครับสำหรับนี่ก็สิเป็นบักเขือเทศ พันธุ์สีดา ฮะพุ่น หน่วยสุกๆครับ อันนี้คือเราเฮ็ดไปขายเองเด้อครับผมอยู่ตลาด เห็นบ่ครับงามบ่ ฮะ ไปขายอยู่ตลาดเช้าพ่อผมประจำเพราะว่าผมไปซื้อผักเหล่านี่แหละ เอามาเฮ็ดข้าวมันไก่ สำหรับผักสวนครัวที่ มันบ่ทนความร้อนหรือสู้แดดบ่ได้ เฮาก็ควรสิกาง ผ้าด่างเขียวหรือผ้าสแลนทั้งเทิงให้มันเด้อครับผมนี่ครับ ของเราก็ได้ปลูก สะระแหน่เนาะ ครับ แล้วก็มีปลูก ผักชีจีนครับ ทั้งพุ่นก็สิเป็นผักบุ้ง ฮะ นี่ก็เป็นผักขึ้นช่ายครับ นี่ก็เฮ็ดผ้าสแลนหรือ ด่างเขียวของเฮาเนี่ย กางเป็นห่มเป็นเงาให้ผักหมู่นี้ สำหรับจุดนี้ก็ ของ คุณทองพูนนี่ก็ เผาถ่านขายพร้อมผมก็ยังได้ซื้อถ่านกับเราเลย เบิ่งไม้อิหยังก็เต็มอยู่ ครับเห็นยังครับผม นี่ สำหรับหัวใจของการเฮ็ดเกษตรของเฮานั้น เฮาจะต้องมีน้ำครับ ถ้าบ่มีน้ำเฮาจะเฮ็ดอิหยังบ่ได้เลย ดังนั้น เฮาควรจะขุดสระเด้อบ่ เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ฮะ สระตัวนี้ก็อยู่ประมาณสองงานได้ครับ และ ดินของที่ขุดจากสระนี่ ก็เอาไป ปลูก เอาไปถมทั้งเทิง เฮ็ดเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็ปลูกพวกผัก พืชสวนต่างๆครับ สำหรับระบบส่งน้ำเนี่ย ของคุณทองพูนนี่จะส่งเป็นระบบท่อ ใส่ท่อ พี วี ซี ส่งไป ในพื้นที่ที่เพาะปลูกต่างๆครับผมโดยใส่ ไดปั่นครับผมก็ใส่พลังงานไฟฟ้าของเฮานี่แหละ ครับเนี่ยฮะ ครับผมนอกจากเฮามีสระแล้วนี่ เฮาควรสิเจาะน้ำบาดาลสำรองนำเด้อครับผม ผมเพื่อน้ำเบิดครับ แล้วก็ ใส่ปั๊มครับ ปั๊มไดโวฮะ ดูด ดูดน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์ ที่ในการ ทำเกษตรของเฮานี่แหละครับ ครับ นี่คือลักษณะการ เฮ็ดท่อส่งน้ำครับผม ของคุณทองพูนนี่ก็สิเอาน้ำมาจากหนองพูนอยู่ไกลๆเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ ก็ต่อท่อครับนี่ต่อท่อส่งน้ำมา ก็สิมาทำการเกษตร มาหด ผักของเฮาฮะ นี่ครับ ขึ้นมาไกลเติบครับผมเนี่ย เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง ฮะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งก่อน ว่า เราใส่วิธีจั่งใด คือหนองจุดนี้เนี่ยเป็นหนองหลักเลย ที่ได้ดูดน้ำมาใส่ ถ้าหนองนี้บ่มีน้ำจั่งสิไปเอาน้ำอยู่สระโอ้ จากผมย่าง มา จาก หน้าเล่าที่เฮ็ดสวนผักนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง มันก็ไกลพอสมควรเลย สายส่งน้ำเรา นี่ครับเนี่ยเอามาแต่พุ่น แล้วกลับมาเบิ่งเด้อครับ ไกลอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นี่ จากนี่กับพุ่น สายส่งอยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นหนองหัวใจสำคัญของหมู่บ้านครับ พื้นที่หนองแห่งนี้ เป็นหนองชลประทานเนาะ อยู่ประมาณสองร้อยไร่ได้อยู่มั้งครับผม นี่ครับผมกับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งว่า คุณทองพูนนี่ ใส่ปั๊มแนวใดคือส่งน้ำได้ไกลอีหลีดูดจากหนองตัวนี้แหละครับผม ดูดไปประมาณ สองร้อย สามร้อยเมตรพุ่นแหละ ครับนี่ครับ ปั๊มตัวนี้ครับผม เฮาก็สิ ใส่ รถ อีแต๊กเฮาครับรถไถนาเดินตามครับผม มาตั้งเครื่องอันนี้สิเป็นหม่องสายพานมัน ครับในการหมุนครับผม อันนี้ก็ตอนนี้เขาก็เอารถอีแต๊ก ลงลงมา ครับลงเนินมานี่ เขาก็เอามาตั้ง ตั้งบริเวณนี้หันหน้าเข้า แล้วก็ต่อสายพานแล้วก็หมุนครับ เพื่อให้ สูบน้ำครับผมนี่สายสายท่อดูดน้ำครับ และจุดพุ่นก็สิเป็น ตัวหัวกะโหลกมันครับผม แล้วเขาก็สิดูดดูดขึ้นมาแล้วก็สิส่ง ส่งครับส่งน้ำจากหนองแห่งนี้ครับผม ไปสู่ หน้าของเฮาพื้นที่ที่ทำเกษตรของเฮาพุ่นแหละครับผมนอกจากปลูกผักแล้ว ของคุณทองพูนก็มีต้น สวนยางคือกันเด้ ยางพาราเฮานี่แหละ แต่แกบอกว่าได้โละถิ่มได้ เอาตัดถิ่มแน่เพราะว่าบ่มีเวลากรีดครับผม เฮาปลูกผักหมู่นี่ขายทำเงินนี่มันสิได้เงินไวกว่า ดีกว่าเสียเวลาไปกรีดยางว่าซั่น ส่วนบริเวณนี้ก็สิปลูกผักกาดครับผมมีเทิงใบบักกูด ครับ บักฮุ่งก็มีครับผม โอ้หน่วยใหญ่อีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง เห็นยังครับ ปลูกฮอดบักน้ำเต้าโอ้ย ถึงว่าผมเห็นเราเก็บไปขายตลอดครับมีผัก คือ ไอ้ร้านขายของคุณทองพูนนี่ มีผักหลายอย่างครับผมมาเบิ่งแล้วโอ้เราปลูกหลายอย่างอีหลี เราเลยมีผลิตภัณฑ์หลากหลาย ปลูกทีละนิดทีละหน่อยเราไปวางขายอยู่ตลาดผมก็เลยได้ไปอุดหนุนแล้วก็ซื้อเหล้าได้ก็เลยได้ฮู้จักกันนี่แหละครับครับเบิ่ง งามบ่ครับนี่ ต้นบักเขือเทศใส่ส้มตำเรา โอ้สูงท่วมหัวผมเลยครับผม พื้นนี้พื้นที่จุดนี้ของ เรากับปลูก ผักอีตู่ครับผมอันนี้ตัดขายตลอดทั้งปีครับผม แล้วก็สิมีป่ากล้วย แล้วก็สิมีบ้านพัก ไว้รับไว้นอนครับผม นี่ครับ อันนี้มองนี่ก็เป็น มองปลูกบักแตงเล่าตัวนี้ เพิ่งเก็บแล้วแล้วก็สิมีแผนปลูกต่ออีกอยู่ครับ ครับมีเทิงโหระพาครับผม ทั้งพุ่นก็สิมี ข่า ตะไคร้โอ้มีครบสุแนวครับโอ้ย ยายเราดูมันให้ ครับผม นอกจากนี้เราก็ยังเลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อยเด้อครับผม ก็ให้กินหัวอาหารเสริมน้ำแน่ แล้วก็ให้ หากินตามธรรมชาติไปครับหัวอาหารเฮาก็สิได้ประหยัดลงครับผม ครับผมกับจุดบริเวณนี้เนี่ยสิเป็นหม่องไก่ ที่ปล่อยแล้วมันสิมาไข่อยู่จุดนี้ประจำโอ้ผมเพิ่งฮู้เด้อครับผม มันยังฮู้ความกว่าไก่ผมอยู่ <laughs> มันสิมาไข่อยู่นี่ตลอด ครับมันก็ออกไข่ซุมื้อครับผม เราเลี้ยงไว้อยู่สามโตสี่โตตัวที่สี่มันมันตายครับ นี่ครับสำหรับแตงไทยก็เก็บไว้ ไปขายตลาดเช้าครับ ครับนี่ก็เลี้ยงไก่บ้านครับโอ้ลูกดกคือกันครับผม ครับบริเวณนี้ คุณทองพูนก็เฮ็ดเป็นคอกไก่เด้อครับ ไก่เขาบ่ว่าสิไก่บ้านหรือไก่ไข่ก็สิเข้ามานอนบริเวณนี้ครับนี่ครับผม ก็สิมีหม่อง ไว้ให้ไก่ เข้ามาอยู่ครับมีบันได ขึ้นครับผม เนี่ยมันก็สิขึ้นนอนเทิงนี้ครับ แล้วก็สิมี ห้างไก่ครับผมนี่ไว้ให้ไก่ เขามาไข่ครับส่วนใหญ่สิเป็นไก่บ้าน ยายเราบอกว่าสั่น ส่วนไก่พันธุ์ไข่น่ะมันไปไข่หม่องที่ผมถ่ายทำก่อนหน้านี้แล้วครับผม ครับเราปลูกฮอดบักม่วงเลยครับผมอยู่ข้างๆกัน
อันนี้บักม่วงเขียวเสวยค่ะเพิ่งจะเป็นดอก
ครับบักม่วงเขียวเสวย ข้างๆกันก็สิเป็นบัก
อันอัน ตลาดบ่รับแม่เปียก
ทกลก ครับผม
รับได้แค่มื้อละยี่สิบสามสิบโลนึง
นี่นี่ครับ
เออ ถ้าเอาไปไล่นี่บ่เบิดต้องเก็บไปซุมื้อ
นี่อาหารการกิน เฮาบ่อึดเลยเด้ครับผมนี่สูบปลามาแต่นาเฮา พอเกี่ยวข้าวแล้ว ก็ได้ไปสูบปลาหนองเนาะมีสาน้อยๆไว้เนี่ย ปลาคอตัวใหญ่ๆครับเห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ครับสำหรับจุดสุดท้ายผมกะสิพาเบิ่งกับวิธีการเพาะ อันนี้คือ
บ่น้องน้ำอยู่ห้อง
นอกจากที่เฮ็ดผักสวนครัวต่างๆแล้วก็ ปลูก เองขายเองเอาไปขายอยู่ตลาด อันนี้ก็สิเฮ็ด ส่งบริษัทครับผมนี่ฮะ อันนี้สิเป็นปลูกบักอึส่งบริษัทครับ ก็สิมีโรงเรือนเพาะเนาะครับเนี่ยก็สิเพาะใส่ถาดเอาไว้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งกรรมวิธีการเฮ็ด เตรียมแปลงเฮ็ดจั่งใดครับผม ครับผมสำหรับการเตรียมดินเพาะปลูกนั้น เราก็เริ่มจากการเอาตอเฟือง ออกก่อนเนาะครับผม เอาออก บางท่านก็สิใช้วิธีการตัด ตัดแล้วก็ห่อเฟือง ออก บางท่านก็สิเผา เผามันก็สิได้ไวครับผม แต่ก็ บ่ควรสิเผาเนาะ ถ้าว่ามันเหนือเหนือบากว่าแรง <laughs> แต่อยู่หม้องนี้เขาสิเผาครับผม พอเราเอาตอเฟืองออกแล้วเราก็ทำการไถครับผม พอเราไถแล้วเราก็ทำการปั่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เราปั่นปั่นรอบแรกก่อน แล้วก็ จั่งมาไถอีกรอบครับผม พอไถอีกรอบเราก็จั่งปั่นอีกรอบบอกง่ายๆว่าไถสองเทื่อปั่นสองเทื่อครับผม เพื่ออิหยัง เพื่อให้ดินเนี่ย มันแตกมันร่วนซุยครับผมเนี่ย ให้มันเป็นผงแห่งแต่ดีครับผมอย่าให้เป็นก้อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเป็นก้อนดินเฮามันสิแห้งเร็ว มันสิปลูกอิหยังยาก มันต้องเฮ็ดให้ดินนี่เป็นผงมีความละเอียดคือพืชของเฮาเนี่ยเวลามัน ชอนไชรากมันนี่หากิน มันสิมักที่ดินเป็นผงเพราะว่ารากเขาสิชอนไชไปได้ง่ายแต่ว่าถ้าดินเป็นก้อนนี่ เขาบ่สามารถสิแทงรากเขาไปได้ครับผม หลังจากเฮาไถ สองรอบปั่นสองรอบ เฮาก็มาใส่รถไถเดินตามครับ ใส่ผานหัวหมูเฮานี่ครับ เบิกร่องมันครับผมนี่ครับผมเฮ็ดให้มันเป็นร่องจั่งซี้ครับผม พอใส่หัวหมูเบิกร่องเสร็จเฮาก็ มาใส่หัวหมูอีกแบบหนึ่งครับตัวนี้เป็นหัวหมูเกียร์ร่องครับผมเกียร์แต่งขอบให้มันสวยงามครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเฮาเกียร์ร่อง คือใส่หัวหมู ไอ้เกียร์เสร็จ เฮาก็เอาปุ๋ยเอาฝุ่นครับใส่ในขอบมันครับผม แล้วเฮาก็ใส่อุปกรณ์นี่นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยในการแต่งร่องครับผมเฮาแต่งร่องนี่การแต่งร่องนี่พ่อแม่พี่น้องฮู้บ่ถ้าเฮาแต่งบ่เรียบบ่เสมอเนี่ย คือน้ำไปขังหม้องใดหม้องหนึ่งบ่ได้เด้ครับผม ต้องให้น้ำนี่มันไหลผ่านไปเลย แล้วสิ่งสำคัญคือ อย่าให้น้ำท่วม คูมันเด้อ ฮะ เพราะว่าถ้าน้ำไปท่วมขังหม้องจุดใดจุดหนึ่งเนี่ย ต้นไม้เฮามันสิแคะแก่นมันสิบ่ใหญ่มันสิบ่เจริญเติบโตครับผม พอแต่งร่องแล้วใส่ปุ๋ยเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮากับขั้นตอนต่อไปก็คือการปูผ้าครับผมเฮาก็ขึงผ้า ระหว่าง หัวท้ายนี่ให้มันตึงมันตรงกัน แล้วก็ใส่ตอกของเฮานี่ครับ เหน็บเข้าไปในขี้ดินเลยครับ นี่ครับเป็นระยะระยะครับพ่อแม่พี่น้อง เห็นยังครับเนี่ย ก็สไลด์ยาวเฮาก็ใส่ห่างๆแน่ครับ นี่ครับ ก็สิมีตอกอยู่ห่างๆเป็นระยะไปฮอดพุ่นครับผม หลังจากที่เฮาเหน็บตอกแล้ว เฮาก็ ขุดดินครับผมมาใส่ครับถม ถมหม่องทั้งเทิงเอาครับผมก็สิเห็นกองดินเป็นระยะคือกันครับ ครับหลังจากนั้นเฮาก็ทำการปล่อยน้ำครับเข้าในร่อง เพื่อที่จะปลูกครับผม ก็สิเอาเบี้ยมาปลูกครับผม แล้วก็สิทำการเจาะรูเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเครื่องมือเจาะรูเขาเจ้าครับผม นี่ครับเครื่องมือในการเจาะรูครับเห็นบ่ครับผมนี่ ก็สิเป็นลักษณะ ฮะ นี่ สิเป็นจังซี่ล่ะครับ ก็สิมี ไอ เป็นรูปฟันเฟืองเนาะ แล้วก็สิมีแนวบอกระยะครับผม ระยะนี่ครับผมถ้าเราซักลงไป ครับผมจิ้มปั๊บ เนี่ย แทงลงไป มันก็สิมีระยะบอกเห็นบ่พอดีครับจุดศูนย์กลางนี่ครับนี่ พอแทงลงไปนี่มันมัน มันก็สิมีอันเห็นบ่ ห้อยนี่ครับเป็นหูเขาก็จิ้มจิ้มครับ แทงดันหน้าไปเขาก็จิ้มมันก็สิเป็นเป็นหูระยะบอกมันสิเที่ยงตรงครับผมบ่ต้องกะหลังจากนั้นเขาก็เอาต้น กล้าที่เขาเพาะไว้เนาะนี่ต้นผักอึครับผม ก็มาแหวกมาเหน็บใส่เหน็บใส่ครับผม ครับปลูกไป เรื่อยๆครับผมเฮ็ด ทยอยเฮ็ดไปครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้คือการปลูก พืชแบบ ผักสวนครัวและกับบักอึส่งโรงงานครับ ครับผมนี่เห็นบ่ ต้นที่มันติดแล้วมันก็งามครับผม เฮาก็ ปล่อยให้ดินมัน ซุ่มอยู่จังซี่ตลอดเด้ครับผม ถ้าเบิ่งลักษณะดินแห้ง เฮาก็จังเอาน้ำมาใส่อีกครับผม เฮาก็สิใส่อยู่ประมาณ ให้อยู่ตีนคู่นี่ครับ เวลาเฮา ถึงยามใส่ปุ๋ยเฮาก็มาเปิดผ้า ก็หยอดอยู่ทางข้าง ทางข้างอย่าไปหยอดใส่ต้นมันเด้อครับอย่าหยอดลงหูเด้อ เพราะว่าต้นไม้สิตายครับผม หากเขาสิลงมาใต้ดินเองครับผม สิมาหากินดูในทางล่างครับ นี่ครับลักษณะถ้าเฮาสิใส่ปุ๋ยครับผม นี่ครับผมบักอึที่ได้รับการ ผสมแล้วครับผม ที่ทางนี้เขาสิเอิ้นเซิงบักอึเด้ครับผม การเซิงบักอึของเฮานี่ เฮาต้องตื่นแต่ตีห้า ก็คือว่า เฮาสิเอาเกสรตัวผู้ครับผม นี่ครับ ซุมหมู่เกสรตัวผู้นี่ มันสิเป็นดอกจังซี่ ครับ อันนี้เกสร สำหรับตัวนี้สิเป็นเกสรตัวแม่ ครับผม อันนี้สิเป็นเกสร ตัวผู้ครับผมเฮาก็เด็ดเอาเกสรตัวผู้ตัวนี้ แล้วก็มา ผสมครับมา แต่ตีห้าครับ มาตื่นแต่เด็กมาผสม ผสมแล้วเฮาก็ใส่เชือกสีแดงครับผมนี่ มัด มัดเกสรที่เฮาผสมไว้ ครับเพราะว่าว่าสั่นเฮาสิบ่ฮู้ว่าเฮาสิเอาตัวใด คือพวกหมู่นี้เนี่ยสิมัดเชือกไว้เบิดครับผมเนี่ย เชือกสีแดงหรือสีเหลืองก็ตามนี่ครับ เพื่อที่จะได้ฮู้ว่า ไอ้มันมีผ่านการกระสน ผ่านการผสมแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับก็สิมัดเชือกเอาไว้ครับผม พอมันเริ่มสุกเริ่มใหญ่พ่อแม่พี่น้อง บักอื้อหมู่นี้ก็สิไปผ่านกรรมวิธีแบบใดเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ครับพอดี ยังผมก็บ่มีที่สิให้เห็นตอนเอาไปเฮ็ดเนาะผมก็สิเว้าให้ฟังเลยครับผมบักอื้อหมู่นี้พอมันสุกสุกแล้วครับผมมันเป็นสีเหลืองๆก็สิเอามาทำการผ่า ผ่าเอาในมันไปล้างล้างแล้วก็ตาก แดดแล้วก็ไป ชั่งกิโลขายให้ บริษัทครับผมส่วนเนื้อของบักอื้อที่เหลือนี่ ก็เอาไป ขายตลาดครับผม ก็ทำเงินได้สองทางครับ ในมันส่งบริษัท เนื้อของมันนี่เอาไปขายอยู่ตลาด ครับผม เราไปขายอยู่สู่เช้าสู่เช้า ผมก็ได้ใช้บริการของเรา คือกันครับ ครับผมนี่สำหรับแตงไทยครับผมเนี่ย ของเราก็ปลูกไว้เห็นบ่ครับผม คือยายาย ทองพูนี่ปลูกหลายอย่างหลายแนวอีหลีครับเราดูเรามันทั้งปุ่นก็สิเป็นบักแตงโม ก็ นี่ครับบักแตงโมป่าห่างๆนี่ก็ยังเก็บขายเรื่อยๆเด้ ผมบ่ได้มาถ่ายทำตอนมัน งามๆเนาะ ผมมาเก็บขายตอน ที่มันใกล้ วายแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องฮู้บ่ว่าแตงไทยนี่ เราบอกผมจังซี่ได้ครับผมว่า นี่ครับเราลงทุนอยู่สองงานงานหม้องนี้ ครับผมและก็งานหม้องนี้ เราลงทุนอยู่ ซื้อในพันหนึ่ง ซื้อปุ๋ยสอบหนึ่งก็ตกพันหนึ่งเป็นสองพัน เราขายได้สี่หมื่นครับ มีคนมาถามซื้อเราครับ บัก แตงไทยเฮานี่ครับบ่น่าเชื่อครับเนี่ย นี่ครับงานงานนี้ก็อยู่ประมาณ บ่ถึงไร่ได้เลยเลยได้ครับผม ถ้าเปรียบเทียบเราท่านสิเห็นแล้วว่า ปลูกแตงไทยแค่บ่ถึงไร่เนี่ยได้ฮอดลงทุน สองพัน ได้ฮอด สี่หมื่น แต่ปลูกข้าว สิบไร่ ลงทุนฮอด สองหมื่น สามหมื่น เหลือเงินใช้อยู่ สองหมื่น เอง มันต่างกันหลายอีหลีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผม การเฮ็ดนาเฮาก็ควรเฮ็ดไว้กิน เฮาควรสิมาปลูกพวกผัก พวกหมู่นี้มันสิทำเงินได้ไว หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว แต่ว่าการสิปลูกอิหยังก็ตาม เฮาต้องศึกษาข้อมูล ต้องเบิ่งตลาดครับผม บางเทื่อเฮามาปลูกช่วงที่คนเฮ็ดผักหลายๆ เฮาจั่งผักคะน้าช่วงนี้ก็ถูก เฮาบ่ควรสิเฮ็ด เฮาต้องเฮ็ดสิ่งที่คนเขาบ่เฮ็ดครับผม เฮาต้องศึกษาให้ดีครับ ครับผมสำหรับแปลงนี้นี่ก็เป็นแปลงที่พักดินก่อนเนาะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วก็สิพักดินนี่ก็เป็นแปลงปลูกบักโม่ครับผม และตอนนี้ผมก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างเบิ่งสวนของคุณทองพูน ได้เบิ่งหลายอย่างหลายแนว และก็ได้เก็บความรู้ต่างๆบอกพ่อแม่พี่น้อง คือคลิปของผมเองนี่ผมสิเดินเข้าไปสอบถามปราชญ์ และก็นำความรู้จากปราชญ์มาเว้าสู่กันฟัง เพราะว่าหยังคือปราชญ์หมู่นี้เนี่ยที่เขาเฮ็ดอีหลีนี่ เขาสิบ่คุ้นเคยในเรื่องวิชาการ ในเรื่องการเว้า เขาบ่กล้าที่สิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง ผมเองก็จำเป็นจะต้องไปสอบถามข้อมูล แล้วก็มาเว้า แล้วก็มาพรีเซนต์เนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง และก็ได้รับฟังความรู้ไปพร้อมกันกับผมนี่แหละครับ ท่านก็สิเห็นว่าเขาได้ปลูกหลายอย่าง และผมเองก็ได้นำเสนอ และก็ได้นำความรู้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เพื่อให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อไป ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแน่ ผมอยู่หม่องแหล่งชุมชนของนักปราชญ์ที่เขาบ่ได้ได้แสดงตัวตน เขาทำแต่เวียกแต่งานอยู่กับไร่กับนาเขาบ่ไปไสมาไสและการพูดการจาเขาอาจสิบ่กล้าสู่กล้อง ผมเองก็เลยต้องดึงความรู้ของปราชญ์ต่างๆ มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังก็ขอสวัสดีและก็ขอขอบคุณมากครับ